เอาอีกแล้วพี่จีนก็ทำทรงแบนอีกนะฮะ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้ดำเนินการอีกเช่นกันครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมมีเหรียญพิเศษอยู่ใต้ description นะครับผมมีหลายตัวนะครับผมที่ยังไม่ได้ list รอให้คุณนั้นได้เลือกสรรกันอยู่นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกราฟเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับผมก็คือ Bitcoin นั่นเองนะครับผมทุกคนเนี่ยคงน่าจะจำเส้นนี้ได้นะฮะเส้นนี้ มันเป็นเส้นที่บอกได้เลยว่าวายป่วงอยู่พอสมควรนี่เห็นป่ะจากบวกๆอยู่ดีๆนะครับผมลงมา oversold โดยทันทีถูกป่ะแล้วมีการเด้งขึ้นนิดหน่อยนะทำbullish divergence แบบนี้นะก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะฮะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ Bitcoin และ Ethereum นะทิ้งดิ่งตรงนี้ล้างพอร์ตฝั่ง long คืนเดียวเนี่ย647 ล้านดอลลาร์เลย แล้วตลาดก็ผันผวนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่า Ethereum XRP BNB Solana Dogecoin และ Altcoin ตัวอื่นๆเนี่ยปรับลดลงหมดเลยเนี่ยจะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะมีเส้นแดงลงมาเนี่ยเห็นด้วยหมดเลยกราฟเดียวกันหมดเลยนะครับผมก็คือหักหัวลงมาติ้ม <laughs> โดยที่ว่า Bitcoin เนี่ยร่วงจาก 86,300 นะผมจาก 85,000 เพียงแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ร่วงลงไปนั่นเองแล้วก็มีการฟื้นมานิดหน่อยแล้วในส่วนของ Ethereum นะผมตอนแรกอ่ะอยู่เหนือกว่า 3,000 ดอลลาร์แล้วปรับลดลงมาต่ำกว่า 2,800 แล้วมาดูเลข liquidation นะครับก็คือตรงนี้มีการเสียหายจริงๆนะครับผมในช่วง 24 ชั่วโมงเนี่ยเปิดเผยว่ามีการล้างพอร์ตมากกว่า 647.25 ล้านดอลลาร์เป็นฝั่ง long เนี่ยเสียหายเยอะที่สุดโดยมูลค่าอยู่ที่ 572.91 ล้านแล้วมี Bitcoin เนี่ยถูกล้างไป 201.89 ล้าน ETH 159.20 ล้านตัวอื่นก็ไม่รอดนะผมถูกล้างรวมๆกันถึง 73.86 ล้านโดย Solana โดนเข้าไป 35.09 ล้านและ XRP 15.67 ล้านแล้วทีนี้เขายังบอกว่าแรงขายนั้นยังไม่หมด ETF ก็ได้ชี้ว่าความต้องการนั้นอ่อนแรงเรื่อยๆโดยที่ว่า Bitcoin Spot ETF เนี่ยมีเงินไหลเข้าเพียงแค่ 71.37 ล้านดอลลาร์หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะผมมีเงินไหลออกเนี่ยติดต่อกันหนักสุดก็คือ 1.1 พันล้านดอลลาร์แล้วฝั่งของ Ethereum ETF นะผมอยู่ในสภาวะเดียวกันเลยก็คือมีเงินไหลออกรวม 19.15 พันล้านดอลลาร์และนอกจากนี้นะผมกิจกรรมของวาฬ Bitcoin และ ETH เนี่ยสูงขึ้นจะได้เห็นธุรกรรมใหญ่ๆมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์เนี่ยถี่กว่าเดิมและตามข้อมูลของ Bitcoin Exchange Net Flow เนี่ยผมก็ได้สะท้อนเห็นแรงขายนะครับผมนี่ปรี๊ดมาเลยทีเดียว 2 เส้นตรงนี้นะฮะก็รวมๆก็มีแสนกว่าล้านแล้วก็ลงไปอีกถึงช่วงประมาณ 86,000 ดอลลาร์นั่นเองใช่ไหมแล้วมีอัตราลบอยู่ที่ 350,000 บิตคอยเลยทีเดียวแล้วตรงนี้นะผมก็มีแรงดิ่งเนี่ยในรอบนี้มีหลายปัจจัยด้วยกันทำให้มีการล้างพอร์ตจำนวนมากดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเปิด position นิดหนึ่งนะครับผมก็รอดูสถานการณ์ต่อไปก่อนนั่นเองแล้วเรื่องที่โหดร้ายที่สุดนะครับผมก็คือเอาอีกแล้วเนี่ยจีนเพิ่มมาตรการการห้ามซื้อขายคริปโตหลังจากตรวจพบว่า มีกิจกรรมซื้อขายใหม่เนี่ยนะครับผมเขาก็บอกว่าธนาคารจีนเนี่ยยืนยันว่ามีมาตรการการห้ามซื้อขายคริปโตทั้งหมดอย่างเข้มงวดอีกครั้งหนึ่งหลังจากตรวจสอบพบกิจกรรมการซื้อขายอันใหม่ตรงนี้แล้วมุ่งเป้าไปที่ stablecoin ที่มีความเสี่ยงสูงหลังจากมีสัญญาณการเก็งกำไรในทรัพย์สินดิจิทัลเพิ่มขึ้นและทางธนาคารประชาชนจีนก็ได้จัดประชุมระดับสูงเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 โดยมีหน่วยงาน 13 หน่วยงานของรัฐประชุมร่วมเพื่อประสานงานการบังคับการใช้งานและปราบปรามกิจกรรมสกุลเงินดิจิตอลที่ผิดกฎหมายและตรงนี้มันกลับเอามาอีกครั้งหนึ่งแม้ว่ามีการสั่งห้ามอย่างกว้างขวางมาหลายปีแล้วก็ตามการประชุมครั้งนี้นะผมก็ระบุชัดเจนว่า stablecoin นั้นมีความเสี่ยงต่อการฟอกเงินการฉ้อโกงและการโอนเงินข้ามพรมแดนที่ผิดกฎหมายและเจ้าหน้าที่นะผมก็ได้เน้นย้ำว่าเงินสกุลดิจิตอลนั้นไม่มีสถานะเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายและไม่สามารถทำหน้าที่แทนเงินในตลาดจีนได้ในขณะที่มีกิจกรรมทางธุรกิจเกี่ยวข้องถือเป็นพฤติกรรมมิชอบทางการเงินที่บั่นทอนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอีกด้วยก็เอาง่ายๆเลยจีนก็แบนอีกแล้วนะครับผมไอ้เส้นนี้ก็อาจจะเป็นเส้นของข่าวนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหม <laughs> ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วใครที่คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมระวังล้างพอร์ตกันด้วยล่ะขอให้ดูก่อนเปิด position นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม